แว่นผมใช้ทั้ง outdoor ทั้ง indoor เล่นกอล์ฟดูเอกสารใส่ติดตาตลอด ผมว่าที่นี่ไม่มีที่เทียบแล้วครับ ดีที่สุด ผมรัศมีอัศวสังสิทธิ์ตอนนี้อายุ หกสิบเอ็ด ผมมีปัญหาสายตาตั้งแต่อายุ สิบหก สายตายาว ในขณะที่อยู่ในวัยสายตาสั้นใส่แว่นมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือน้ำหนักของเลนส์ จะมาก ผมเล่นกีฬาตลอด มันไม่คล่องตัว จะรู้สึกหลอนๆบ้าง ก็เลยมาลองที่นี่ดู ที่นี่ใช้เวลากับผมเยอะมาก ขั้นตอนเยอะ ทีมงานใจเย็น ต้องมีขั้นตอนที่เราตรวจแล้วไม่แน่ใจตัวเองว่าอันไหนชัดอันไหนไม่ชัด ก็ใจเย็นจนกว่าจะได้ค่าที่ แน่นอนว่าดีจริงๆ เห็นความทุ่มเทและก็โปรเซสทั้งหลายที่ที่นี่มีประทับใจครับ ใช้ได้เลย ไม่ไม่ต้องปรับตัว ในอดีตที่ผ่านมาปรับตัวเยอะมาก ในแต่ละครั้งที่เปลี่ยนเลนส์ เป็นธรรมชาติมาก การเคลื่อนไหว การเดินลงบันไดหรือว่าใช้งานในการอ่านดีมาก จน ชินไปเลย นอนไม่รู้ตัว แว่นผมใช้ทั้ง outdoor ทั้ง indoor เล่นกอล์ฟดูเอกสารใส่ติดตาตลอด ผมว่าที่นี่ไม่มีที่เทียบแล้วครับ ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพความคงทน service ต่างๆ ที่มีตามมาตลอดช่วงหลายปี ดีที่สุดแล้วนะครับ ไม่ต้องคิดมาก ครับแนะนำครับ